การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว โดยใช้เส้นทแยงมุม เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว จะมีเส้นทแยงมุมตั้งฉากกัน ดังนั้นในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้ง 3 ชนิดนี้ จะหาได้จากพื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ซึ่งมีเส้นทแยงมุมตั้งฉากกัน ดังนั้นเราจะหาพื้นที่ได้จากเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม ซึ่งจะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของ7และ10ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 35 ตารางหน่วย